เดี๋ยวผมช่วยถือนะครับครู
เราเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วล่ะ
ม.6 แล้วครับครู
เทอมสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ครับจบ ถ้าผมวาง
ขอบใจมากจ้ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะ
ไม่เป็นไรครับครูไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นน้ำใจจากครูก็แล้วกัน
ไป
จ้ะ
ลุงให้ผมช่วยไหมครับ
เอาอีกแล้วมึงนี่ ได้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ครับพี่ครับ เดี๋ยวอันนี้ดูครับ ครับไป
ขอบคุณมากๆได้หนุ่มเจริญเจริญเด้อ
โอ้ยเปล่าอะไรแล้ว ไปช่วยเด็กจมน้ำเลย
ไปนะไม่ไปเรื่องกลับมาก่อนเฮ้ย
โอ้ยแจ้งกู้ภัยดิ
เดี๋ยวไปนะไป
เร็ว มึงดังใหญ่แล้วว่ะเพื่อน
ดังอะไร
เนี่ยที่ชาวบ้านเขาไลฟ์เมื่อวานน่ะคนชมมึงเต็มเลยมึงดูดิ
ชมเหี้ยอะไรเนี่ยเขาด่ากูเพียบเลยเนี่ยเขาด่ากูทั้งนั้นเนี่ย
เออว่ะ ด่าเพราะอะไรวะ ข้าว ข้าวดีกว่าข้าว
ทำอะไรอยู่คะ ทำไมยังไม่กลับบ้านเลย
อ๋อนั่งเล่นเฉยๆครับครู
การทำความดีแต่เขามองว่าสร้างภาพก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ทำความดี แค่มีความกล้าที่จะทำและมีความสุขในสิ่งที่ทำก็พอแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับครู
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสรรค์นิธิ เผ่าพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคมมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนคนดีถิ่นสำโรงทาบเชิญครับ